มาแล้วครับทีมงานช่างเข้ามาดูแล service ให้รถพี่บุ๊กนะครับ ตัวนี้ดูแบตก่อน
บอกแล้วบอกว่าไม่ต้องเทสแบตอาจจะไม่เปลี่ยน
นี่ครับเจ้าของรถนะอาการดีแล้วพอมาช่างมา <laughs> เริ่มมีรอยยิ้ม
ใจชื้นหน่อยมีอะไรยิ้มหน่อย โอ้แบตมันนะเจอตั้งแต่แรกแล้วว่ามันใน
นี่เปลี่ยนแบตลองดูก่อนแล้วพี่ อาร์ อาร์
มันเหลือครึ่งนึง แบตมัน
แบตยอดนิยมเลยตอนนี้ อ่าตัวเดิม ลองดูครับ ขอให้หายไปต่อนะครับ
ลงมนต์
สูง
เร็วเลยก่อนใส่แบตลงมนต์กันไปแล้วลูก
นะโม
<laughs> นี่ลงของละ
สู้ๆนะลูกน้องฉลามแดง
ไอ้ถ้าไอ้เอ็กซ์จริงมีฉลามไตอยู่นะ
นี่ครับ biker เราไม่ทิ้งกันนะฮะคันใดคันหนึ่งเสียเราก็จอดรอกันนะฮะแล้วก็ซ่อมจนไปต่อได้ ถ้าซ่อมไม่ได้แล้วก็ยกกลับบ้านนะครับ รอดูอาการเปลี่ยนแบตน่าจะหายนะฮะ ขอให้ได้ขอให้โดนลงน้ำมนต์ไปแล้วเมื่อกี้
สกปรกอะไรมาก
ไดแม่เหล็กมันแตก แม่เหล็กมันแตกแล้วมันไอ้มันชนแล้วมันไอ้ทุ่นมันขูด body มันขูดทุ่น
เล่นยัง
ฮะ
เล่นยัง
อะไร
ไอ้ตักไอ้งอผม
จะจบแล้ว
เอาจริง
เออไม่ค่อยมีเวลาเล่น
ฮะ
ไม่ค่อยมีเวลา
สิบสองจุดเจ็ดเก้า
ที่ผ่านตะขาบ
ยังไม่ไม่ยังยังไม่จบไปถึง chapter สุดท้ายแล้ว
ตะขาบอ่ะผมติดอยู่ตะขาบเนี่ย
มา ดูกัน
เอาไอ้เหี้ยรั่วหลงอ่ะ
นี่ มาแล้ว หายนะครับ เปลี่ยนแบตหายเลย แสดงว่าชาร์จได้อยู่ขึ้น สิบสี่ โวลต์นะครับ แรงดันไฟมากกว่าแรงดันแบตเตอรี่นะฮะตัว ชาร์จไฟเรียบร้อย ฉลามแดงไปต่อนะครับ โอเคแล้วเจอกันที่น้ำตกนะครับเพื่อน Let's go.